ครับเช้านี้ก็ศุกร์ที่ 11 กรกฎาคมครับผมที่ตลาดคำเตยครับผม เช้านี้ก็งัวควายเขามาหลายพอสมควรครับ ฝนบ่ตกครับมื้อนี้ฝนบ่ตกอากาศดีครับ งัวก็เขามาหลายเป็น งัวรุ่นงัวเนื้อรุ่น งัวเบาๆงัวที่ไปเลี้ยงก็จังซี่ก็มีครับมื้อนี้มาผสมผสานกันมาตลาดมื้อนี้ พอสมควรครับมี พ่อค้าก็เขามาหลายอยู่ครับมื้อนี้งัวเขามาหลายอยู่ ที่ตลาดคำเตยเพราะว่ามันเป็นตลาดกลางๆครับตลาดบ่ใหญ่แต่ว่าก็มี งัวควายงัวรุ่นเขามาหลายครับงัวเขามาหลาย พอสมควร งัวบ่ค่อยขาดตลาดปานใดครับผมที่คำเตยนี่เป็น งัวตลาดงัวพันธุ์งัวเรียกได้ งัวตั้งราคาได้ งัวบ่มุนว่าง่ายๆว่างัวบ่มุนงัวเบิ่งได้พ่อค้าสิไปจับไปบายจังซี่ ก็พอได้ครับ พอได้ ราคาผ่านกันก็ผ่านกันง่ายไปง่ายมาง่าย ขายง่ายผู้ขายกับผู้จับก็จับง่ายครับผมเพราะว่างัวผ่านตลาดแล้ว เป็นงัวบ่มุน แต่บางทีงัวมันหลายจังซี่ก็เป็นงัวมุนงัวขาดบ่ได้ ผู้จับก็จับยากๆนะผ่านราคาบ่ได้ ที่ตลาดคำเตยของมันง่ายครับผมว่างัวมันเคยผ่านตลาดหลายแล้วเป็นตลาดที่ยั่งราคาแล้ว เป็น ไปทางใดก็ไปขายง่ายเว้าง่ายราคาผ่านไป ขึ้นรถไปก็ผ่านไปก็ง่ายจับเชือกก็ง่าย มันเป็นงัวบ่มุนเป็นงัวบ่มุนงัวผ่านตลาดแล้ว ตลาดเคยผ่านตลาดแล้วตลาดวอกบ่ใหญ่ครับแต่ว่า งัว ยั่งงัวผ่านหลาย งัวบ่มุนแต่สถานที่กว้างขวาง ไปง่ายมาง่ายเบิ่งง่ายงัวควาย เป็นตลาดกลางๆครับตลาดกลางๆเป็นงัวรุ่น งัวย่างงัวพันตลาดแล้วจับง่ายขายง่ายเว้าง่ายเป็นงัวบ่มุน พ่อค้าซื้อขายกันก็ซื้อขายง่ายครับ จับไปก็ ง่ายผ่านมือง่ายผ่านตลาดผ่าน มือเพิ่นรถผ่าน ก็ซื้อง่ายขายง่ายครับเพราะว่างัวมันเป็นงัวบ่มุน งัวรุ่นก็เป็นงัวเนื้อรุ่นๆขึ้นมา จับง่าย
ซื้อเอาได้เลย
งัวแม่ลูกก็บ่ค่อยมีครับแม่ลูกไปงัวเลี้ยงงัวหยังมันสิก็บ่หลาย
ให้แล้ว 5,000 เออ 5,000
ว่าไหนนี่ว่าไหนสิให้บ่ให้ก็สิไป
งัวรุ่นมีงัวรุ่น งัวรุ่นงัวพันงัวน้อยๆว่องๆผ่านมือผ่าน รถ จับเสียกก็ง่ายจังซี่นะขึ้นรถก็ง่าย ราคาบ่สูงราคามันพันต้นๆ กว่าที่แล้วมันก็ งัวรุ่นนี้บ่เข้ามาหลายครับ แต่ที่นี่เข้ามาหลายที่คำเตยเฮา